ทุ่งนาภูเขาไฟไทยแลนด์ครับ นาบ่ใส่ปุ๋ยเคมี เฮ็ดนาบ่ใส่ปุ๋ย เฮ็ดนาโบราณ เฮ็ดยุคใหม่แต่เฮ็ดโบราณ บ่ใส่ปุ๋ยครับ ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังหว่านด้วยเครื่อง ใช้เครื่องพ่นเอาครับ พ่นคือพ่นปุ๋ยพ่นหยังนี่ เครื่องตัวนี้มันใช้ได้ประโยชน์หลายอย่าง มันก็เร็วกว่าคนครับ ทันสมัยดี คนก็บ่เมื่อยหลาย เจ้าของก็นั่งเบิ่งซื่อๆ ถ้าจ่ายเงินเพิ่น แล้วก็รถไถเขาก็จะมาปั่น นาแปลงนี้ก็เฮ็ดมาแล้ว 16 ปี ผมกลับจากกรุงเทพฯ มาเฮ็ดนา มาเฮ็ดธุรกิจอยู่แถวบ้านเฮานี่แหละครับ มันก็อยู่ได้สบายดีเด้ ข้าวก็มีกิน เงินก็มีใช้ สุขภาพพลานามัยก็ดี เพราะว่ามันบ่ต้องไปแออัดอยู่ในฝุ่น อยู่ในหมอกควันหยังต่างๆ ที่เคยอยู่ ผมก็อยู่กรุงเทพฯ ประมาณ 18-19 ปีนะครับ แล้วกลับมาอยู่บ้านนี่ก็ได้ 16 ปี อายุผมก็คือสิครึ่งร้อยละมั้ง <laughs> ใช้ชีวิตให้มันเรียนรู้ได้หลายรูปแบบได้หลายอย่างครับ เกิดเป็นคน เกิดมาเทื่อหนึ่งน่ะ เฮ็ดประโยชน์ให้หลายที่สุด แล้วก็ใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่าที่สุดในการได้มาเกิดในโลกมนุษย์เทื่อหนึ่ง เทื่อหนึ่งมันยากครับ จักเฮาสิได้กลับมาอีกเทื่อใดรอบใด นี่ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้หรือการพัฒนาการใช้ชีวิต ผมก็เฮ็ดนาปีที่แรกๆ ผมก็ใส่ปุ๋ยอยู่ดอก ผมบ่ใส่มา 8 ปีนี่ ได้กินข้าวแซ่บ รสชาติหอม หอมนุ่ม มันเป็นข้าวแบบสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮาเฮ็ด คนไทยเฮาคันเฮ็ดได้นี่ก็ดีครับ แต่ว่ามันก็สิใช้เวลาแหน่จักหน่อยในการปรับปรุงดิน แต่ดินนี่มันก็ปีต่อปีมันก็มีปุ๋ยเลยล่ะ เพราะว่าซากพืชซากสัตว์มันตายอยู่ซุมื้อนี่ ปุ๋ยมันแฮ่งหลาย ปุ๋ยมาจากฟ้าก็มี ซึ่งมันลอยขึ้นไปบนฟ้า มันก็เก็บไว้ในก้อนเมฆก้อนน้ำ มันก็ตกลงกลับมาใหม่ล่ะ ครับ ปุ๋ยก็ธรรมชาติล่ะ ปุ๋ยเคมีก็เป็นธรรมชาติล่ะ ที่งัดขึ้นมาจากธรรมชาติ แต่ว่ามาผสมผสานกันหลายๆ อย่าง มันก็เกิดผลให้เป็นผลร้ายดีกว่าผลดี ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาจากธรรมชาติเบิดล่ะครับ แม้แต่ปุ๋ยเคมีก็เกิดจากธรรมชาติ บ่มีผู้ใดได้หยังมาเกินธรรมชาติ แต่ว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสิ่งที่ให้โทษมาก เฮาก็เลือกเอาครับ อย่าไปเลือกเอาสิ่งที่มันทรมานหลาย เอาแค่นี้ละ เดี๋ยวเฮามาเจอกันใหม่ ปีหน้าฟ้าใหม่ยังคุยกันอีก